กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านเบิดสุหม่องสุบ่อน วันนี้มาพบมาพ้อกับช่องแม่ขิงคำบ้านนา
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง มื้อนี้ขิงคำอันสิเปลี่ยนกระถางกับขิงคำพี่น้อง ซื้อสั่งกระถางมาใหม่เนาะกระถางใส่ดอกไม้ พี่น้องว่าถ้าใส่อันอิหยังก็ถ้าใส่แบบนี้นะสิงาม ถ้าเปลี่ยนกระถางใหญ่นะ
ต้องใส่ขี้ดินหลายแหละ
ใส่ห่ม
อันนี้มันยังดินหน่อย
แม่นปะ
มันเป็นกระคุน้อย
ไปอยู่อ้อนะลูก ไปอยู่อ้อรถเข็น ไปตักเอาขี้ดิน
อยู่ใส่
แม่เอาไว้ในกระเป๋านะ
เอาอยู่ใส่แม่
บ่มันจะงาม ซื้อเอาใหม่อัน ไปเอาขี้ดิน
เอาอยู่ใส่ คอกงัว
เออ
ฮะไปเสียมใส่
ส่วนเอาขี้ดินผู้อยู่น้ำพอเจ้า
อยู่เดินพวก
เออ ส่วนเอาขี้ดินมาใส่ปลูก โอ้ยดอกม่วงตายเบิดพี่น้อง
ต้นนะเด้
ฮะ
ต้นน่ะตายคือกันบ่
เออ
ต้นมันยังบ่เกิดอยู่
ไป ยุ
โอ๊ย ต้นน่ะบ่ได้ดกแต่ต้นนี้น่ะดกคนเดียว
นี่ได้น้องผูกคุดนั่นน่ะดิบ่ มาดินขี้ฝุ่นได้นี่
มีกระเบื้อง
นี่
ใช่บ่
เฮ้ยมาคุดให้แน่ สิเอาดินไปใส่นี่ สิไปยากกับทางต้นไม้
ฮะลุย ดอกยังแม่อะไรนะ
ลุย ดอกหยังดอกมัก ต้นมะคุงเทพเพาะเพิ่นว่า เฮาก็บ่ฮู้พี่น้องจักต้นอิหยัง หาเงินประคูณจักต้นอิหยัง นี่
ต้นไม้บุ
ต้นขี้เหล็กเทพ
<laughs>
ใบขี้เหล็ก
แม่เฒ่าแมว
ใบขี้เหล็กเทพ
เอาแน่มีน่ะคืองามแต่มากใกล้ๆมันบ่งาม
งามบ่ ไป
อีป้อมหาย
มันดินฝุ่นนะนี่ให้บ่คงคูณให้พี่น้อง
มันสิบ่ตายบ่
บ่แล้ว มันสิสุ่มเนาะ
สวัสดีจ้า ลองเอาฝุ่น
คือบ่เอาอันขี้ดินแน่อย่าเอาเพื่องหลาย
ฝุ่นจากธรรมชาติ นี่หาแนวมาใส่นะ
เด้รถเข็นนี่เด้
บ่โกยฝุ่นนะ
ฮะ
ตักใส่นี่
เออกันเด้
โอ้ย
บ่เอาต้นหญ้าอะไรเด้อ เอาอันน่ะ เดี๋ยวหญ้ามันสิขึ้น
มันก็เป็นฝุ่นนะ ฮะ
ตอนนี้ก็แล้วแหละป้าลุง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตอนนี้อีแม่ก็อยู่
พี่ชาย
ฮะ เออ ป้าเสียงรถเขาเจ้า ตอนนี้ก็ ย่างมาใส่กระถางเนาะป้าลุง อันตักใส่บ่
อุ้ยนักเติบเลย
เนาะเขาเจะจึงได้บ่อันนั้น อุ้ยหนักแท้ ตอนนี้ แม่ กินข้าว ก็เอาใส่เนาะป้าลุง นี่เลยฝุ่น
นี่
ฝุ่นของเฮาอันนี้ก็
นี่นี่
นี่ต้นไม้ของเฮา อุ้ย ดึงเอาเลยป้าติดกันแม่ เอาดินลงไป
บ่
นี่เลยป้า เอาขี้ดินมา
อันนั้นนะคะ
เอาฝุ่นมาแล้วก็มาโทมลงในนี้
เป็นเพลงนะคะเพลง ขิงข้ามปลูก เอาปลูกทั้งเถอะ เอาขี้ดินใส่ก่อนลูก โอเค เปลี่ยนกระถางใหม่ ขิงคำ ป้าน้ำมาหด โดย มันขี้ฝุ่นพี่น้อง เอาน้ำมาหดหนู ถ้าเฮาสิตั้งไว้นอกยันงัวกิน ความจริงน่ะอยากตั้งไว้หน้าบ้าน หดอีกลูกล่ะ ข้าแม่ตั้งได้นะหม่องนี้เนาะ หักยัน เบิ่งยันละงัวกินพี่น้อง สิซื้อเอาอันนั้นมาเฮ็ดไว้ อ้อมไว้ อ้อมก้นคูนไว้บ่ดีกว่าบ่
เกะกะพี่น้อง
หืม
อ้อมนะเกะกะ
เอาไว้หม่องนี้เลยเนาะ ถ้างัวกินมื้ออื่นซะสิบ่หายวะ
ไปที่มันจะกินต่อ
ฮะ สินี่ได้ อันยังต้นอันนะพี่น้องต้นน้ำมันแม่น้องการมาเขากำลังซ้ำไว้อยู่ มาแล้วสิมาปลูกใส่นี้คู่กันนะพี่น้อง นี่กล้วยไม้ป่านี่พี่น้องแม่ขี้ข้ามาปลูกไว้ โหพากันกินข้าวพาแม่กินข้าวแรงพะยาให้ นั่งกินกันยังก่อน
สบายดีพี่น้อง
ก้อยกุ้งพี่น้อง
ไปแก่กุ้ง
โอ้โห
เนี่ยให้สอนมาสู่กินพี่น้อง
ไปแก่คนหลัง
กุ้งจะมากอก
อายใครอีหนูนั่นผัวนี่ผู้แก่บาทเดียว
บ่
แล้วก็บักคำ
กินข้าวเด้อพี่น้องเขาแรงกันเด้อ
ก้อยกุ้ง <laughs> แซ่บๆ
ปิ้งหนก
เพื่อติบหนึ่งสองคนติบเขา ตลอด
กินข้าวบะแซ่บช่องคนมาติดหนึ่ง
แล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอนนี่ก็สิเขาเก็บภาพบรรยากาศเอาเพียงส่ำนี้นะพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดี